สวัสดีครับวันนี้เจอกันเจ็ดมิถุนายนนะฮะเจอกันเข้าใจว่าหลายท่านคงจะถึงที่โรงเรียนถึงที่ทำงานแล้วมองฟ้ามองฝนยังค่อนข้างที่จะขมุกขมัวอยู่เป็นไปได้ว่าฝนอาจจะตก ช่วงสายๆบ่ายๆวันนี้นะครับแต่เมื่อคืนนี้ก็ตกแล้วเช่นเดียวกัน วันนี้เล่าให้ฟังฮะเรื่องเกี่ยวกับยุโรปยุโรปทุกประเทศแทบจะทุกประเทศตอนนี้อยู่ในภวังค์ของเหตุการณ์ก่อการร้ายและก่อการร้ายเนี่ยตรวจจับไม่ง่าย เหมือนเดิมแล้วเหมือนเดิมเนี่ยสมัยก่อนนี่คือจะใช้การระเบิดก่อระเบิดฆ่าตัวตายคาร์บอมลักษณะแบบนี้แบบเนี้ยเจ้าหน้าที่ทั่วโลกเขาจะมีกลิ่นเขาจะได้กลิ่นการก่อเหตุซึ่งสังเกตง่ายกว่าปัจจุบันปัจจุบันใช้รูปแบบของ lone wolf ฮะ ปะปนไปกับผู้คนปะปนไปกับนักท่องเที่ยวท้ายสุดหยิบมีดขึ้นมาหยิบขวานขึ้นมาไล่ฟาดไล่ฟันจามหัวคนสุดท้ายก็ตายไปเนี่ยแต่วิธีการแบบนี้คือวิธีการเขาเรียกว่า lone wolf แบบปัจจุบันและเกิดขึ้นบ่อยครั้งมากๆนะฮะจะเห็นได้ว่าการก่อเหตุร้ายก่อการร้ายในช่วงหลังๆเนี่ยไม่ต้องการระเบิดไม่ต้องการอาวุธปืนสงครามลุยรุนแรงขนาดไหนแต่ใช้มีดใช้รถใช้ปืนนี่แหละวิ่งไปทำร้ายผู้คนได้จำนวนบาดเจ็บเสียชีวิตเนี่ยไม่แพ้กันและล่าสุดเกิดขึ้นที่นอตเทอร์ดามกรุงปารีสฝรั่งเศส น่าสนใจมากนะฮะเพราะว่าคนร้ายเนี่ยใช้ใช้ค้อน คนร้ายใช้ค้อนในการที่จะก่อเหตุ ก่อนจะก่อเหตุเนี่ยประกาศก่อนเลยว่าเพื่อซีเรีย ไม่รู้ว่ามีที่มาที่ไปยังไงนะครับแต่ว่าจากนั้นก็หยิบค้อนขึ้นมาไล่ฟาดเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ ดูแล มหาวิหารนอตเทอร์ดัมในปารีสอยู่ท้ายที่สุดเจ้าหน้าที่ต้องใช้อาวุธปืนเนี่ยยิงสกัด ดูนะฮะเดินขึ้นมาปะปนเหมือนคนทั่วไปแต่ท้ายที่สุดพวกนี้ เป็นก่อการร้ายแฝงตัวมาดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นทำให้ชาวบ้านประชาชนนักท่องเที่ยว เกิดความหวาดหวั่นมากว่าจุดที่เขาไปเที่ยวจุดที่เขาไปยืนจุดที่เขาไปอยู่เนี่ย มีก่อการร้ายปะปนมาหรือเปล่าสร้างความหวาดผวาไปทั่วยุโรปแล้วเพราะว่าตอนนี้ก่อการร้ายรูปแบบเปลี่ยนไปกลายเป็น lone wolf ไปแล้วนะฮะนี่คือความขัดแย้งที่เกี่ยวเนื่องกับการก่อการร้ายอ๋อลืมบอกมหาวิหารนอตเทอร์ดัมเป็นมหาวิหารที่เก่าแก่โบราณมากนะฮะอายุไม่ต่ำกว่าแปดร้อยห้าสิบปีและทุกวันจะมีนักท่องเที่ยวเดินทางมาเที่ยวที่เนี่ยเป็นหมื่นๆคน แต่ท้ายที่สุดก็ยังมีคนร้ายมาก่อเหตุร้ายกันอยู่นะครับ สลับมาดูอีกที่หนึ่ง เรื่องของแกะดำกาตาร์ กาตาร์เป็นหนึ่งในประเทศอาหรับแต่ตอนนี้ถูกหลายชาติอาหรับบอยคอตตัดสัมพันธ์ห้ามค้าห้ามขายห้ามเครื่องบินกาตาร์บินผ่านและจะไม่บินไปที่กาตาร์ด้วยตัดสัมพันธ์กันกาตาร์เป็นหนึ่งในประเทศที่เคยยากจนที่สุดของทวีปนี้ พื้นที่ตะวันออกกลางเนี่ยนะฮะแต่ตอนนี้เนี่ยกลับกลายเป็นประเทศที่ร่ำรวยที่สุดไม่เฉพาะในอาหรับเป็นประเทศที่ได้ชื่อว่าร่ำรวยที่สุดของโลกรวยขนาดไหนประชากรสองล้านเจ็ดเองนะฮะสองล้านไม่ถึงสามล้านคนเลยรวยมากคนเดินไปเดินมาเนี่ยมีรายได้ต่อหัวสี่ล้านสี่ล้านเท่าไหร่เจ็ดแสนสามหมื่นกว่าบาทรวยมากรวยอันดับหนึ่งของโลกแต่วันนี้ด้วยความที่ประเทศเป็นเกาะพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นทะเลทรายจึงต้องพึ่งพิงประเทศเพื่อนบ้านอย่างซาอุดิอาระเบียในการขนข้าวขนของขายข้าวขายของขายวัตถุดิบอาหารการกินต่างๆนานาให้กาตาร์เป็นหนึ่งในประเทศที่ร่ำรวยมาจากการค้าน้ำมันจากก๊าซก็จริงรวยมากนะฮะมีน้ำมันเนี่ยมากมายขุดเล่นๆวันละสองล้านหนึ่งแสนบาร์เรลมีน้ำมันสำรองสองล้านก็ไป สองพันห้าร้อย ล้านบาร์เรลขุดแบบเนี้ยไปได้อีก หกสิบเจ็ดสิบ ปีแต่มีน้ำมันก็จริงมีก๊าซก็จริงมีพลังงานมีไฟฟ้าก็จริงแต่ก็ต้องกินต้องใช้ดังนั้นมีเงินแต่ไม่สามารถจะซื้อข้าวของจากใครได้ปัญหาของกาตาร์จึงกลายเป็นปัญหาที่น่าเป็นห่วงมากสำหรับภูมิภาคนี้ถ้าหากเกิดแบบนี้ขึ้นไม่ใช่กาตาร์โดดเดี่ยวนะครับประเทศอื่นๆบางประเทศก็หนุนกาตาร์เหมือนกันและประเทศที่บอยคอตกาตาร์ก็มีอีกหลายประเทศหนุนประเทศที่บอยคอตกาตาร์เหมือนกันมีเพื่อนมีพรรคมีฝูงดังนั้นน่าสุ่มเสี่ยงฮะว่าเหตุการณ์นี้อาจจะลุกลามบานปลายกลายไปเป็นสงครามอ่าวรอบใหม่ได้ดังนั้นจึงต้องจับตาเหตุการณ์ที่กาตาร์อย่างใกล้ชิดนะฮะวันนี้ก็เลยนำมาเล่าสู่กันฟังเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นต่างประเทศแทบทั้งสิ้นแต่โลกของเราเล็กมากนะฮะไม่ว่าจุดไหนจะมีการสั่นสะเทือนนิดๆหน่อยๆมันก็จะสะท้านไปทั่วโลกรวมถึงประเทศไทยเช่นเดียวกันวันนี้เลยนำมาฝากสั้นๆคร่าวๆนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ